ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนมาพบกับนุชาอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับนุชาก็จะมาพูดคุยนะครับ แล้วก็แชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการรักษาสิว แล้วก็มาพูดคุยประเด็นที่หลายๆคนนะครับ สนใจเกี่ยวกับการดูแลผิวของเรานะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาหยิบยกประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวก็คือหลายๆคนอยากรู้ว่าสิวแบบไหนที่สามารถรักษาให้หายขาดได้ แล้วก็อีกแบบไหนที่มันไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ ทีเนี้ยเราจะต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าความจริงแล้วเนี่ยมันจะมีสิวที่สามารถรักษาให้หายขาดได้อย่างหนึ่งแล้วก็อย่างที่สองก็คือสิวที่มันไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ อันเนี้ยหายขาดได้ อันเนี้ยหายขาดไม่ได้ แล้วทีเนี้ยเราอ่ะเป็นสิวแบบไหนเราจะต้องวิเคราะห์สาเหตุ แล้วก็วิเคราะห์ถึงพฤติกรรมของการเกิดสิวของเราเนี่ยให้ออกก่อนนะครับ ดังนั้นนุชาจะมายกถึงประเด็นแรกก็คือสิวที่สามารถหายขาดได้นั่นเอง นั่นก็คือสิวที่เรียกว่าสิวแพ้ครีมนะครับ หรือว่าสิวที่เราติดสารสเตียรอยด์ติดสารไฮโดรควิโนน ติดสารปรอทหรือว่าสารเคมีอะไรต่างๆเนี่ยที่เขาแอบผสมเข้ามาในครีมที่เราใช้ หรือว่ายารักษาสิวครีมในอินเทอร์เน็ต ครีมที่เป็นกระแสส่งผลทำให้ช่วงแรกๆนะครับทุกคนอาจจะเคยใช้นะครับ ก็คือเวลาที่เราไปใช้ครีมตามอินเทอร์เน็ตอะเราจะเห็นว่าขาวใสใน สิบสี่ วัน ผิวหน้าใสใน สิบสี่ วัน เจ็ด วันสิวหาย อันเนี้ยเวลาที่เราใช้ไปในช่วงแรก สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือผิวหน้าของเราจะขาวกระจ่างใส ปัญหาผิวของเราเนี่ยจะลดลง สิวของเราเนี่ยจะยุบหายไปทั้งหมด แต่เมื่อผ่านไปสักระยะหนึ่งนุชาน่าจะประมาณได้นะ ประมาณไม่เกิน ห้า เดือนหรือว่า หก เดือนนี่แหละ จนผิวของเราเนี่ยมันรับสารเคมีไม่ไหว รับสารพิษไม่ไหว ส่งผลทำให้เกิดการประทุของสิวจากที่เราอ่ะมีปัญหาเรื่องสิวอยู่นิดนึงแล้ว หรือว่าบางคนเนี่ยไม่เคยเป็นสิวมาก่อนเนี่ยไปใช้ครีม แล้วก็มันเกิดการประทุของสิว ก็เลยเกิดการเห่อขึ้นของสิวที่ไม่สามารถเกิดการควบคุมได้ แล้วก็เวลาที่เราเป็นเนี่ยมันจะเป็นที่ลักษณะที่ว่ามันเป็นเยอะอ่ะก็คือเป็นทั้งใบหน้าเลยหน้าผากแก้มคางคอ หรือว่าทั่วบริเวณที่เราอ่ะทาครีมบางคนนะครับทาครีมถึงถึงท้ายทอยนะครับก็จะเกิดสิวแบบนี้เกิดขึ้นทั้งลำคอแล้วก็ใบหน้าได้ อันนี้ประเด็นแรกก็คือสิวที่เราแพ้ครีม จากการใช้ครีมมีสารสเตียรอยด์ไฮโดรควิโนนหรือว่าสารอันตรายต่างๆที่เขาแอบเข้ามานะครับอ่าเขาจิบน้ำนิดนึง ซึ่งบอกก่อนว่าความโชคดีของคนที่เป็นปัญหาผิวที่เกิดจากการที่แพ้ครีมประเด็นแรกเนี่ยก็คือแพ้ครีมที่มีสารสเตียรอยด์หรือว่าสารประหลอดสารไฮโดรควิโนนอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ไม่เคยเป็นสิวมาก่อนเลยนะครับสาเหตุเนี้ยสามารถรักษาให้หายขาดได้โดยการที่เราสามารถใช้ยาตามอาการหรือว่าอาจจะไปพบแพทย์ผิวหนังเฉพาะทางเพื่อที่จะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์นะครับหรือว่าใช้ยาที่เหมาะกับอาการของเราได้โดยส่วนตัวแล้วนะครับที่นุชาได้แนะนำแล้วก็รักษากับคนที่มีปัญหาเรื่องสิวที่เกิดจากการแพ้ครีมมาตลอดระยะเวลาประมาณ สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมานะครับประมาณ สองถึงสามหมื่น คนนะก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับที่เขาแพ้ครีมมาเนาะก็สามารถหายขาดได้นะครับแล้วก็ระยะเวลาประมาณ สามถึงหก เดือนถ้านานสุดเลยก็คือแบบเป็นสิวเยอะมากๆเลยนะครับก็คือประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนก็สามารถควบคุมอาการการเกิดสิวได้แล้วก็สามารถรักษาสิวเนี่ยให้หายขาดได้ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยสาเหตุของการเกิดสิวประเด็นแรกก็คือเวลาที่เราใช้ครีมไปแล้วใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเวลาที่ผิวของเราเนี่ยมันเกิดการรับสารพิษหรือว่าสารเคมีลงไปก็คือช่วงแรกมันอาจจะให้ผลดีแต่เวลาที่เราผ่านไปเนี่ยมันเกิดการรับสารพิษตรงนั้นไม่ไหวผิวของเราเนี่ยมันมันเป็นอะไรที่มันฉลาดมากอะ่ะมันก็เลยเกิดการขับออกมาซึ่งมันขับออกมาในรูปแบบของสิวหรือว่าเกิดการอักเสบของผิวนั่นเองนะครับดังนั้นเวลาที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ไปเนี่ยมันจะหายขาดได้แต่อีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คือประเด็นที่สองก็คือสิวที่ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ก็คือสิวที่เกิดขึ้นจากฮอร์โมนของเราอย่างเช่นหลายๆคนที่มาปรึกษาสิวกับนุชาส่วนหนึ่งเลยนะครับที่เป็นกันเยอะแล้วก็นุชาเนี่ยเป็นเองอ่ะก็คือสิวที่เกิดขึ้นจากฮอร์โมนก็คือสิวชนิดนี้ไม่สามารถหายขาดได้หลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยเห็นคลิปที่นุชามาทำคลิปเกี่ยวกับการมาร์คผิวรีวิวเกี่ยวกับการมาร์คผิวอะไรต่างๆเกี่ยวกับการใช้ตัวแต้มสิวเนาะแล้วทีเนี้ยจะสังเกตว่าสิวของนุชาเนี่ยมันก็จะขึ้นขึ้นลงลงอ่ะแล้วก็บางจุดเนี่ยมันก็ไม่หายไปหรือว่าบางทีมันหายไปอ่ะมันก็ใช้ระยะเวลานานซึ่งสาเหตุที่มันทำให้ไม่หายขาดก็คือมันเกิดจากฮอร์โมนในร่างกายของเราที่เรียกว่าฮอร์โมนวัยรุ่น ซึ่งหลายๆคนฟังแล้วก็จะแบบเฮ้ย <laughs> มันเป็นความน้อยเนื้อต่ำใจที่เรารู้สึกว่าเราเกิดมาที่เราได้รับพันธุกรรมที่มีปัญหาเรื่องสิวเกิดขึ้นใช่ไหมทีเนี้ยมันก็มีข้อดีอย่างหนึ่งคือสิวที่เกิดขึ้นจากฮอร์โมนเนี่ยมันไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ใช่ไหมแต่มันสามารถควบคุมอาการการเกิดสิวให้เกิดขึ้นน้อยลงได้ซึ่งอยากจะบอกว่านุชาก็มีปัญหาเรื่องผิวหรือว่ามีปัญหาเรื่องสิวเนี่ยมาตลอดระยะเวลาหลายปีแต่นุชาก็สามารถควบคุมปัญหาเหล่านั้นเนี่ยให้มันน้อยลงได้นั่นเองซึ่งมันจะสอดคล้องเกี่ยวกับการดูแลผิวของเราก็คือการทำความสะอาดการใช้ครีมการใช้ผลิตภัณฑ์นะครับการใช้ยารักษาสิวซึ่งสามารถควบคุมการเกิดสิวได้ไม่ให้เกิดการปะทุหนักๆเหมือนในอดีตซึ่งเมื่อเมื่อก่อนเนี่ยนุชาเคยแบบเป็นสิวแบบที่มันปะทุหนักซึ่งตอนนี้ก็คือเหลือแต่หลุมสิวแล้วก็สิวเซียนหรือว่าอาจจะมีสิวผดที่เกิดจากความร้อนขึ้นบริเวณหน้าผากได้นะครับนี่อ่ะให้ดูกันใกล้ๆจะมีหลุมสิวเล็กๆนิดนึงเห็นไหม <laughs> อันนี้ให้ทุกคนดูกันแบบ exclusive มากเวอร์นะครับแล้วก็มาต่อก็คือปัจจัยภายในที่มันมีผลต่อการเกิดสิวก็คือ หนึ่ง นอนดึกนะครับแล้วก็ข้อสองก็คือการที่เราทานอาหารที่มันกระตุ้นการทำงานของฮอร์โมนที่ทำให้เกิดการแปรปรวนหรือว่าทำให้ฮอร์โมนของเราเนี่ยเกิดความรวนอ่ะก็คือการทานอาหารที่มีน้ำตาลสูงการทานอาหารที่มีไขมันสูงนะครับหรือว่านมวัวหรือว่าอาหารที่แบบเกิดการแปรรูปมาเยอะอย่างเช่นไส้กรอกนะครับหรือว่าอาหารที่เรียกว่า น้ำอัดลมนะเยอะแยะมากมายที่มันเป็นสาเหตุของการเกิดสิวได้ก็คือเป็นอาหารที่คนที่เขารักษาสุขภาพเขาไม่กินกันฟาสต์ฟู้ดน้ำอัดลมไก่ทอดอะไรอย่างเงี้ยขอไม่ยกตัวอย่างแบรนด์นะเพราะว่าเดี๋ยวจะเกิดการฟ้องร้องเกิดขึ้นได้ซึ่งมันเป็นสิ่งที่นุชาคิดว่ามันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องดูแลรักษาสุขภาพของเราเนี่ยให้ดีมากที่สุดทุกคนจะสังเกตว่านุชาเคยทำคลิปเกี่ยวกับการทานอาหารยังไงไม่ทำให้เกิดสิวใช่ไหมอันนั้นก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะที่นุชาเนี่ยทำอยู่แล้วก็บางอย่างที่เราทำไม่ได้หรือว่าทำได้บ้างไม่ได้บ้างอย่างเช่นนุชาเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบกินผลไม้ที่มีรสหวานอย่างเช่นแตงโมหรือว่าอย่างเช่นทุเรียนเงาะเออบางทีที่เรากินเยอะๆเนี่ยก็ส่งผลทำให้เกิดการขึ้นของสิวได้เพราะว่าผลไม้เหล่านี้มีน้ำตาลสูงแล้วก็ทำให้ฮอร์โมนในร่างกายของเราเนี่ยเกิดการแปรปรวนเกิดขึ้นได้ดังนั้นถ้าเราไม่สามารถควบคุมการทานอาหารการนอนนอนดึกก็ทำให้เกิดสิวขึ้นได้ก็ส่งผลทำให้เราสามารถควบคุมการเกิดสิวเนี่ยได้ยากดังนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องสิวเรื้อรังหรือว่าสิวฮอร์โมนแล้วตั้งใจว่าวันนี้ฉันจะรักษาสิวของเราเนี่ยให้มันดีขึ้นหรือว่าสามารถทำให้มันน้อยลงมากๆแทบจะไม่เกิดสิวได้อย่างนุชาตอนนี้นุชาเรียกได้ว่านุชาเนี่ยสามารถควบคุมการเกิดสิวของนุชาได้เยอะมากๆเลยก็คือสิวอักเสบเนี่ยขึ้นน้อยมากสิวอุดตันเนี่ยขึ้นน้อยมากแล้วก็สิวผดเนี่ยยังมีขึ้นบ้างเพราะว่าด้วยสภาพอากาศในตอนนี้มันร้อนมากใช่ไหม ก็ภูมิใจในตัวเองมากเหมือนกันนะครับซึ่งตรงเนี้ยอ่ะนุชาอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนได้ทราบกันว่ามันไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้แต่เราสามารถรักษาอาการสิวที่เกิดขึ้นจากฮอร์โมนเนี่ยให้มันน้อยลงได้นั่นเองดังนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องสิวประเด็นแรกยกมือขึ้นนิดนึงก็คือสิวที่ติดสารสเตียรอยด์สิวฮอร์โมนอะไรต่างๆอันเนี้ยนุชาต้องยินดีด้วยปรบมือทุกคนสามารถหายขาดได้เพราะว่าคนที่ไม่เคยเป็นสิวมาก่อนแล้วไปใช้ครีมแพ้หายหายขาดแต่ผิวของเราเนี่ยอาจจะบอบบางอ่อนแอในช่วงระยะเวลาหนึ่งประมาณปีถึงสองปีอันนี้เราจะต้องดูแลแต่ถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องสิวเรื้อรังสิวฮอร์โมนอย่าเพิ่งหดหู่มันเกิดขึ้นจากพันธุกรรมหรือว่าการพฤติกรรมอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะสามารถดีขึ้นได้แล้วก็สามารถควบคุมการเกิดสิวให้มันน้อยลงได้น้อยแบบน้อยในระดับที่มันขึ้นเม็ดสองเม็ดหรือว่าแบบถ้านอนดึกเนี่ยมันก็เกิดขึ้นอันเนี้ยเป็นแบบนุชาสามารถดีขึ้นได้แล้วก็สามารถควบคุมการเกิดสิวลงได้นะครับดังนั้นใครที่เป็นแบบไหนนุชาก็เชียร์ให้ทุกคนรักษาทางนั้นแล้วก็สามารถทำให้สิวของเราเนี่ยดีขึ้นแล้วก็สามารถควบคุมการเกิดสิวของเราเนี่ยได้เอาละครับหมดไปแล้วเนาะสำหรับการพูดคุยประเด็นนี้ถือว่าเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันมายาวนานแล้วก็หลายๆคนเนี่ยที่ไม่เคยเป็นสิวเนี่ยจะไม่สามารถรู้ได้ถึงสาเหตุนี้เลยเพราะว่าคนที่ไม่เคยเป็นสิวเนี่ยเขาจะไม่รับรู้ว่าคนเป็นสิวเนี่ยต้องเผชิญกับปัญหาอะไรได้บ้างหรือว่าปัญหาอะไรที่ผ่านมาในชีวิตเนี่ยมันทำให้บั่นทอนจิตใจขนาดไหนใช่ไหมหรือว่ามันเป็นปัญหาใหญ่เพราะว่า ปัญหาสิวเนี่ยเป็นปัญหาที่ถ้าเราไม่ไปคุยกับคนที่เป็นสิวด้วยกันเนี่ยมันจะคุยไม่รู้เรื่อง อย่างสโลแกนที่นุชาเคยตั้งไว้ก็คือ ไม่มีใครเข้าใจคนเป็นสิวเท่ากับคนเป็นสิวด้วยกันนั่นเองโอเคครับหมดไปแล้วคลิปนี้ยาวนานหน่อยนะทุกคนนุชาต้องขออภัยด้วยเพราะว่าอยากเมาส์สาเหตุนี้ให้ทุกคนได้ฟังกันมานานแล้ว แล้วก็มีเวลาคุยกันยาวๆแบบนี้นะครับในคลิปนี้สำหรับใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรต่างๆ แล้วก็อยากจะปรึกษาสิวกับนุชาแบบส่วนตัวอยากจะหาสาเหตุที่แท้จริง แล้วก็ให้นุชาแนะนำถึงพฤติกรรมที่ก่อสิวนะครับสามารถ add ไลน์หรือว่า inbox มาทาง Facebook Fanpage ได้เลยนะครับเดี๋ยวนุชาก็จะทยอยตอบให้ทุกคนนะครับสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆจากนุชาที่นี่นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย